สวัสดีครับ ชื่อสิงห์สิงห์ชัยพันยัตครับ
ชื่อพอสนะคะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ม.5 ค่ะ
อยู่คณะบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับ
ตั้งใจว่าจะใช้คะแนน TOEFL ไปยื่นในคณะที่ต้องการหรือใช้ในการเป็นยื่นพอร์ต
ก็มาลองเรียน TOEFL เพราะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเรียนในการศึกษาต่อครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาโทหรืออะไรก็ตามแต่ครับ
เข้าคณะเภสัชค่ะ ไม่จุฬาก็เป็นมหิดลค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เลยครับว่าการ speaking ที่ดีจะต้องมีการ listening ที่ดีครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนถึงแม้ว่ามีการ present งานหรือการพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆ แต่หนูรู้สึกว่าไม่ค่อยมีสถานการณ์ที่จะต้องใช้ skill ในการคิดและจินตนาการออกมาว่าจะต้องพูดอะไรและเรียงให้มันเป็นยังไงได้เยอะค่ะ
จัดสรรเรื่องของเวลาครับ การฟังอย่างมีประสิทธิภาพและการพูดอย่างมีประสิทธิภาพในเวลาที่จำกัดครับผม คือทำให้เข้าใจ guideline ของตัวข้อสอบมากขึ้น
การจัดการของเวลาควรจะใช้เวลายังไงให้เหมาะสมเพื่อที่จะได้คำตอบที่ดีที่สุดออกมาค่ะ